รถถังหลัก 2A7 บวกรุ่นที่ดัดแปลงสำหรับประเทศไทย คือก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกองทัพบกไทยในการพัฒนาขีดความสามารถด้านยานเกราะ การออกแบบที่ต่อยอดจากรถถังซีรีส์ Leopard 2 อันเลื่องชื่อของเยอรมนีถูกผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย ซึ่งผ่านการปรับแต่งให้เหมาะสมกับภูมิอากาศ ภูมิประเทศและกลยุทธ์การรบของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในเวอร์ชั่นของไทยที่ถูกพัฒนาเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไป และความจำเป็นในการเสริมความแข็งแกร่งทางทหารของชาติ หัวใจของรถถัง 2A7 บวกคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ MTU-MB 873 KA 501 ที่ให้กำลังสูงถึง 1,500 แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วแม้จะมีน้ำหนักถึง 64.5 ตันรถถังสามารถวิ่งบนถนนได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 68 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีระยะปฏิบัติการไกลถึง 450 กิโลเมตร ความสามารถนี้ทำให้ 2A7 บวกเหมาะสมอย่างยิ่งกับภูมิประเทศที่หลากหลายของไทย ไม่ว่าจะเป็นเขตภูเขาตามแนวชายแดน หรือที่ราบลุ่มป่าไม้ในภาคใต้ หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญของ 2A7 บวกคือชุดเกราะแบบแยกส่วนที่สามารถเสริมได้ตามภารกิจ โดยรวมทั้งเกราะแบบ passive และ composite และยังสามารถติดตั้งเกราะปฏิกิริยา ERA เพิ่มเติมได้อีกสำหรับภูมิอากาศร้อนชื้นของไทย ระบบเกราะนี้ให้ความสมดุลระหว่างความคุ้มครองและความคล่องตัว รถถังมีความทนทานต่อกระสุนเจาะเกราะแรงสูง อาวุธแบบหัวรบรูปร่าง และกับระเบิดแสวงเครื่องซึ่งเหมาะสมกับการสู้รบในเมืองหรือการปราบปรามก่อการร้ายในพื้นที่เสี่ยง เช่นภาคใต้ของประเทศ อาวุธหลักของ 2A7 บวกคือปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตร รุ่น L55 แบบไร้เกลียวซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ยาวกว่าและทรงพลังกว่าของ Leopard 2 รุ่นก่อนหน้าสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง กระสุนระเบิดแรงสูงแบบตั้งโปรแกรมได้ และกระสุนต่อต้านบุคคลด้วยความแม่นยำและพลังทำลายล้างสูง ปืนนี้ถือเป็นอาวุธที่เหนือชั้นในระดับภูมิภาค มาพร้อมกับระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย มีระบบกล้องอินฟราเรดตรวจวัดระยะด้วยเลเซอร์และการติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้ขณะเคลื่อนที่ ทั้งกลางวันกลางคืนและในทุกสภาพอากาศ อาวุธรองประกอบด้วยปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนัก 12.7 มิลลิเมตร บนหลังคาที่ควบคุมจากระยะไกลมีประโยชน์อย่างยิ่งในการจัดการกับทหารราบ ยานพาหนะเบาหรือโดรนที่กำลังกลายเป็นภัยคุกคามใหม่ๆในสนามรบสำหรับรุ่นไทยได้มีการเพิ่มซอฟต์แวร์เฉพาะทาง เพื่อเชื่อมต่อกับระบบป้องกันโดรน และระบบการบัญชาการยุทธทางดิจิทัลที่พัฒนาในประเทศทำให้สามารถประสานการปฏิบัติงานแบบเรียลไทม์กับหน่วยรบอื่นๆได้ ระบบควบคุมการยิงของ 2A7 บวกถือว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ล้ำหน้าที่สุด โดยมีทั้งกล้องตรวจจับความร้อนเจเนเรชันที่ 3 ระบบวัดระยะด้วยเลเซอร์ และกล้องมองรอบทิศของผู้บังคับการรถถัง ส่งผลให้สามารถใช้งานโหมด Hunter Killer ได้อย่างมีประสิทธิภาพผู้บังคับการสามารถสังเกตการณ์และเลือกเป้าหมายล่วงหน้า ขณะที่พลปืนโจมตีเป้าหมายเดิมอยู่ ความเร็วและความแม่นยำนี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งในสถานการณ์รบที่หลากหลายของไทย เช่นการปะทะตามแนวชายแดนหรือการปฏิบัติการในพื้นที่เมืองและป่าทึบ ภายในของรถถังได้รับการออกแบบใหม่ให้เหมาะกับการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมระบบปรับอากาศคุณภาพสูงเพื่อรับมือกับอุณหภูมิสูงและความชื้นในประเทศไทย การจัดวางอุปกรณ์ภายในยังถูกปรับให้อยู่ในจุดที่เข้าถึงง่าย ช่วยลดความเหนื่อยล้าของลูกเรือในภารกิจระยะยาว ลูกเรือประกอบด้วย 4 นายได้แก่ผู้บังคับการพลปืนพลบรรจุกระสุนและพลขับทุกคนจะอยู่ในห้องโดยสารที่แบ่งแยกเป็นสัดส่วน ป้องกันแรงกระแทกและป้องกันอาวุธเคมีชีวภาพและรังสี ในส่วนของระบบดิจิทัลรถถังรุ่นนี้ได้ติดตั้งระบบการควบคุมและบริหารสนามรบ Battle Management System ที่ทันสมัยโดยสามารถเชื่อมต่อข้อมูล GPS ระบบสื่อสารที่ปลอดภัยและลิงก์ข้อมูลแบบเข้ารหัสกับหน่วยรบอื่นๆทั้งทางบกและทางอากาศความสามารถแบบเครือข่ายนี้ทำให้ 2A7 บวกไม่ใช่เพียงแค่ยานรบเดี่ยวแต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบรบแบบองค์รวมที่สามารถแบ่งปันข่าวกรองและประสานการโจมตีอย่างมีประสิทธิภาพ การที่ประเทศไทยตัดสินใจจัดซื้อ 2A7 บวกแสดงให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ในการเพิ่มศักยภาพด้านยานเกราะให้ทันสมัย และเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาอำนาจทางทหารอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ถึงชาติพันธมิตรและชาติคู่แข่งว่าประเทศไทยมีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อการป้องกันประเทศอย่างเต็มที่ จากการทดลองใช้งานในภูมิประเทศที่แตกต่างกันภายในประเทศไทย รถถังรุ่นนี้แสดงผลการปฏิบัติงานที่เหนือกว่ารถถังรุ่นเก่าในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการเคลื่อนที่ในสภาพพื้นผิวที่ขรุขระ ความแม่นยำในการยิงในพื้นที่ป่าทึบ และความทนทานต่อแรงระเบิดจากกับระเบิดหรืออาวุธแสวงเครื่อง อีกทั้งระบบระบายความร้อนและการทำงานในสภาพอากาศร้อนจัด ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าทำงานได้ดีแม้ในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิเกิน 35 องศาเซลเซียส ระบบขับเคลื่อนของ 2A7 บวกแม้จะมีกำลังสูงแต่ก็ถือว่าประหยัดเชื้อเพลิงเมื่อเทียบกับรถถังระดับเดียวกัน ซึ่งมีผลดีต่อการวางแผนด้านโลจิสติกของกองทัพบกไทย เพราะแนวเส้นทางลำเลียงเชื้อเพลิงมักเป็นจุดอ่อนในการรบระยะยาว นอกจากนี้ระบบซ่อมบำรุงของรถถังยังมีความทันสมัย โดยมีระบบวิเคราะห์และตรวจสอบผ่านคอมพิวเตอร์แบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถแก้ไขปัญหาได้รวดเร็ว แม่นยำและลดเวลาที่รถถังต้องอยู่นอกภารกิจ ในแง่ภูมิรัฐศาสตร์การจัดหารถถัง 2A7 บวกของไทยมีนัยสำคัญหลายประการหนึ่งคือการเสริมสร้างความน่าเชื่อถือทางทหารในภูมิภาค โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ และแถบอินโดจีนยังคงมีอยู่ 2 คือการกระชับความสัมพันธ์กับเยอรมนี และกลุ่มอุตสาหกรรมกลาโหมยุโรป ซึ่งเป็นการกระจายแหล่งพึ่งพาทางยุทโธปกรณ์ และเสริมอำนาจการต่อรองของไทยในอนาคต ในด้านเศรษฐกิจการซื้อ 2A7 บวกยังเปิดโอกาสให้กับอุตสาหกรรมในประเทศผ่านการถ่ายทอดเทคโนโลยี และการบำรุงรักษาแบบร่วมมือภายในประเทศ ซึ่งคาดว่าจะช่วยสร้างงานและขยายความเชี่ยวชาญในภาคการผลิตอาวุธของไทยในระยะยาว ในสนามรบรถถังรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธหนัก แต่ยังทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ แพลตฟอร์มสอดแนมและมีผลกระทบเชิงจิตวิทยาที่สูง การปรากฏตัวของรถถัง 2A7 บวกในพื้นที่ปฏิบัติการจะส่งผลให้ข้าศึกต้องคิดทบทวนในการเผชิญหน้ากับไทย ความอยู่รอดของลูกเรือยังได้รับการพัฒนาให้สูงขึ้น ด้วยการติดตั้งซับกันสะเก็ดภายในรถ เบาะนั่งป้องกันแรงระเบิดและระบบจัดเก็บกระสุนที่แยกจากห้องลูกเรือ พร้อมแผ่นระบายแรงระเบิดออกด้านนอก เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตหากเกิดเหตุสุดวิสัย อีกทั้งยังมีช่องหนีฉุกเฉินและระบบดับเพลิงอัตโนมัติซึ่งทำงานได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ไทยยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก เช่นระบบโทรฟี่ของอิสราเอลหรือ ADS ของเรนเมทออลซึ่งจะช่วยยิงสกัดอาวุธต่อต้านรถถังก่อนถึงตัวรถ เพิ่มระดับการป้องกันในพื้นที่ที่มีการใช้งานจรวดต่อสู้รถถังอย่างแพร่หลาย ความสามารถในการทำงานร่วมกับหน่วยรบผสมผสานก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ไม่ว่าจะเป็นการประสานกับหน่วยทหารราบ ยานเกราะเบาโดรนลาดตระเวน หรือการสนับสนุนทางอากาศรถถังสามารถรับข้อมูลจาก UAV และขยายขอบเขตการมองเห็นทำให้สามารถตรวจจับศัตรูในจุดที่ยากต่อการสังเกต หรืออยู่นอกระยะยิงตรง การฝึกอบรมลูกเรือมีความทันสมัย โดยใช้ระบบจำลองเสมือนจริงซึ่งพัฒนาจากภูมิประเทศของไทยโดยเฉพาะ ลูกเรือจึงสามารถเรียนรู้การใช้งานในสถานการณ์สมจริง ทำให้มีความพร้อมทางด้านเทคนิคและยุทธวิธีสูง แม้ราคาของรถถัง 2A7 บวกจะสูงแต่ความสามารถที่ได้ก็คุ้มค่ากับการลงทุน เพราะนอกจากจะทดแทนรถถังเก่าที่ล้าสมัยแล้ว ยังเป็นการเสริมสร้างกำลังรบที่ทันสมัยและพร้อมรับภัยคุกคามในอนาคต อีกทั้งยังมีบทบาทสำคัญในการแสดงศักยภาพของไทยในเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศ กล่าวโดยสรุปรถถัง 2A7 บวกเวอร์ชันไทยคือนิยามใหม่ของความแข็งแกร่งปลอดภัยและเทคโนโลยีระดับสูงของรถถังยุคใหม่ที่ตอบโจทย์การรบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะในเชิงการรบจริง หรือเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ในการป้องกันประเทศ รถถังนี้คือสัญลักษณ์แห่งอนาคตของกองทัพบกไทยอย่างแท้จริง